สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับช่องชัชเจอนี่นะครับ วันนี้เรามีเป็นเลิกงามยามดีนะฮะเราจะไปกินส้มตำกันนะครับ
ไปทำไมครับ อ๋อ วันนี้จะมาแนะนำร้านส้มตำแซ่บๆ
ใช่ครับ แต่ผม ใช่ครับ นี่ อันนี้ดาราช่องนะ
ขอขอ consent ดาราหลัก
ไปกับปื้มครับ ดาราช่องหลัก ฝากช่องหลักเลยครับ ไปกับปื้มไม่ได้อัพเลยครับ
นี่นี่นี่ดูดูอันนี้บ่อยอ่ะอันเนี้ยที่มีสาวๆมาเต้นอ่ะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้ ไม่ใช่ร้านนี้นะครับ ที่เราจะมา
ใช่ ที่มีสาวๆเต้นนะ
อามาบ่อย อันนี้อามาบ่อย
ไม่ไปดู TikTok
เฮ้ย เฮ้ย
เขาจะมีสาวๆเต้นนะจริงๆเลย
สมาชิกตอนนี้ฮะ มี
ใช่ ตรงนี้เลยพี่พี่ใหญ่ใช่เลย
คุณเสก
พี่ใหญ่อยากเป็นคนที่อยู่ในนั้น
น้องจ่าย ไปกับปื้ม คุณอา น้องแอมอยู่ไหนนะ อุ้ยนี่ฮะ
จอปอ
น้องแอมจอปอ โอเค ย่านนี้เรียกว่าย่านอะไรนะครับ
หน้าร้านแซบเลสลองสุขุมวิทสามสิบเก้าเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
รู้จักชื่อร้านได้ไง
เขารู้จักชื่อด้วยอ่ะ
ใช่ผม search
แต่ไม่มีป้ายชื่อนะ
แต่ถ้าปักดูเนี่ยแต่ไอ้ยขึ้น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  Google Map ขึ้น Google Map ได้
อ๋อ
แต่ปักคนตัดต่อ
หางานให้กูอีกแล้ว ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ยืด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 
มันเรียกมาให้มาทำไม
อุ้ยดาราใหม่นี่ สวัสดีครับ
อันนี้ครับนางเอกของงานนี้นะฮะ
ไม่
อ๋อ นี่คุณตอง
จริงเหรอเป็นนางเอกเหรอวันนี้
ใช่ต้องคุณตัด
จากทิปต่อร้านนะฮะ
โอ้ยแต่เราก็มากินได้เรื่อยๆนะ ต้องมาอีก
อ่า
อ๋อ ชวนได้
นะ
เนี่ยพูดแบบเนี้ย
แค่นี้
สรุปปีกันเจอกันหรือยัง
อุ้ยนี่นี่ ดาราใหม่
สรุปมันไม่ได้เปลี่ยนงาน
ไม่ไหม่หรอมั้งเนี่ย
เราไม่เคยออกเลย
อะไรนะไอ้ไม่ใช่
จากช่องไกลบ้าน เฮ้ย ช่องเขา
แต่ว่า แต่ว่าน้องอ่ะ บ้านไกล
บ้านไกล บ้านไกลจริง
ดอนเมือง
บ้านใหญ่
ดอนเมืองนู่น
ไม่แต่ละบ้านด้วยแต่ละคนอยู่ไกลทั้งนั้นนะ
แบบ
นี่บางนา
ไก่ย่าง เนื้อย่างก้อย
แม่ก้อยนี่ไงก้อย
ไม่มีเมนูอะไรแนะนำเขาบ้างก้อย
ก้อยคั่วเนื้อ
ก้อยคั่วค่ะเอ้ย
สั่งหรือยัง
ไม่คั่วค่ะ ก้อยดิบ
ไม่
ก้อย
ก้อยดิบ
ก้อยดิบ
ขมใส่ขม
เขาเรียกว่าก้อยดิบ
ก้อยดิบ
ก้อยดิบ มันหวานเด้
อุ๊ยร้อนเหรอ
คำหวาน
เอาเลยปะ
คนค่ะ
ถามพี่ตองว่าวันนี้มีโควต้ากี่ขวดครับ
เขาบอกว่าลังแถมลังนะ
เฮ้ย
อ๋อลังแถม
โอ้
รัง
เออลังแถมลัง
ลังพี่ พี่แซมบอกว่าสอง
อะเราหนึ่งลังแต่ว่าใครอีกหนึ่งลัง
อุ๊ย
พี่
อุ้ย
อันนี้อันนี้หนึ่งลัง
ได้ปะ
พี่พี่แซมขอสองพี่แซมขอสอง
แล้วก็เหลือคนละสองอะไรเงี้ย
ไม่แต่คนที่คนที่จะกินเขาไม่มาไง
ใครกิน
ใคร
ไอ้ได
เดี๋ยวไดมาไดบอกเจอที่ร้าน
จริง ๆ อะใดๆโทรมา แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็บอกไม่มา
มันออกมาก่อนพี่นานมาก
ไหนดูดู
ทำไมหน้าอ้วนจังเลย
เราเอาเราเราเราเอาก่อนเลยไหมล่ะ
ฮะ
เปิดหัวก่อนเลย
ไหนอะได้ยังชุด เอาไหนบอกว่าจะให้ pay later ไง ตอนนี้หิวเป็นจำนวนมาก
คนเต็มโต๊ะเลยครับไม่มีใครลุกสักที
สนามบอลที่แผ่นดินไหวคือวันเปาคอใช่ปะรู้ service
เราควรจะทำยังไงดี
จริงๆก็คือวันนั้นไม่ได้รู้
รอต่อไป
service
ทุบโต๊ะได้ไหม
ของอร่อยก็ต้องรอ
ไปทุบโต๊ะ
แผ่นดินสไหว service ก็ต้อง
มาแล้วสาวสาว
มีเหตุแล้วครับคุณตำรวจ เกิดอะไรขึ้นครับ
ๆเป็นเรื่องแล้วครับ
ฝนมาแล้วจ้ะ
เป็นเรื่องแล้วอุ้ยทำไมเขามีร่มอะ
อ่า
โอ้โหพร้อมเลยอะ โอ้โหไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าอยู่ในร่มโอ้
ร่มไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว อะไรเลย
นี่เทปถ่ายทันปะเนี่ย
อะไรนะ
กลัว
อ๋อ
กลัวชัชเจอนี่ไม่มีคอนเทนต์
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ อ๋อ
ว้าวออกกล้องหน่อยนี่ฮะ จะมากินส้มตำแต่กลายเป็นผู้ประสบภัย
คอนเทนต์ไหมล่ะ
ก็ตกตกไปปลอยๆนะ ตกนิดนึงแต่ก็เปียกได้อยู่ โอ้โห แล้วก็ยังไม่ถึงคิวเราเลยครับร้านร้านเครื่อง
คอนเทนต์
ยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับ เราได้แดกแล้ว
ทำไมครับ หัวเปียกเลยอะ
เฮ้ยใครนั่งริมครับ
อ่ะอุ้ยเอาเปียก
คนที่โดยที่สุดต้องเป็นเสียสละปะ
ก็ต้องเป็นเสกแล้วแหละ ระวังรถ ฮ่าโอ้เปียกเปียกเปียก
เออต้องแบ่งกัน
มันลอยค่ะ แล้วนี่ถ้าลมแรงๆเราจะอยู่กันยังไง
ฉันนั่งตรงนี้ได้ เอาก็เอาร่มให้ฉันได้
บิวนะ
กินข้าวแบบกลางร่ม โอ้ฝนตกหนัก
ร้อน ช่วยอ่านโอสถแรงด้วยนะเนี่ย
จะบอกว่าใครอยู่กับใคร
เอาเรื่องเลยเนี่ย
นี่ไหม
มันมาเหลี่ยมเดียวกับตึก
ละอองละออง มันมาแบบมันมา
ดีไม่มาฝั่งนู้น
หนักมาเนี่ยละอองนิดเดียว แล้วอะกินเสร็จสามทุ่มแต่ก็กลับบ้านห้าทุ่ม
พอนิดเดียวนิดเดียว
อะไรหนักเหรอ
หันหลังไป
เปียก
อะไรคะ
เปียก
อะไรหนักเหรอ
ฝนปาก
เอาขอลมที่จ่ายได้ไหมเดี๋ยวผม
น้องใครน้อง
อะไรหนักเหรอ
เพราะ
มันมันมันบึ้มนะมันบึ้มมันบึ้ม
มัน
คิดไม่ทันอะครับ ขอโทษที
ภาระภาระ
ภาระอ๋อภาระ
แต่ละคน
ป้องกันป้องกัน
ผมรู้ว่าตัวเอง
หนักไหมเสก
อะไรหนักอะไรหนักอะป้องกันไว้ก่อน
อะไร หนักไหม
หนัก
หนัก
หนักใจ
หนักจ้ะ
ไม่เป็นไรที่จะไปถือให้ได้
มันจะทิ่มตาผม
ฮะแม่แม่มันลมมันเข้ามา
ได้แล้วได้แล้ว
ผู้ประสบภัย
พี่แซมเปียกไหมเนี่ย
ไม่เปียกไม่เปียก
เปียกไปเถอะไม่แคร์หรอก
เอา
เปียกก็เปียกไป เปียกก็เปียกไป
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่าทุกคน
มันได้แล้วมันได้แล้ว
เอา กำลังใจ
ได้แล้วได้แล้ว ไม่มียังมีสเปซแล้วอะ
เอาข้าวเหนียวไปส่งก่อน
มีน้ำจิ้มเลยเนี่ย
ว้าว
คือว่าเขาน่าจะรวยพอตัวแล้วมั้งขยายร้านเปิดมาตั้งแต่ปี
มี ลูกค้าเยอะขนาดนั้น
โอ้โยนให้เลยเหรอ
อ่า
โยนข้าวเหนียวให้อะ
แบบลำบาก
ปึ้ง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 
พี่ไม่ห้ามเลยอะ
เขา
พี่จะเชียร์ตลอดไม่ได้นะ
ถ้าฝนตกหนักร้านไม่ไม่ถล่ม
ร้านอารมณ์
มันจะไม่ถล่มใช่ไหม
ตรงนั้นมันโหลดนี่ มันโหลด มันหยด
ดีนะลงมาฝั่งนู้น
ไฟช็อตแน่
ใช่ดีนะมันลงมาฝั่งนี้ ถ้าตีมาฝั่งนี้เละเลย
เฮ้ยมาแล้วไก่ย่างมาแล้ว
อุ้ยเขาบอกไก่ย่างอร่อยมาก
ไก่ย่างมาแล้วตื่นเต้นมาก ไปเลยเดี๋ยวไปตรงกัน
เขาบอกไก่ย่างอร่อย
แดง อร่อยจริง
ได้เลยพอพอคน
คือที่ที่ชวนมาร้านนี้บ่อยๆอะ
สรุป
เพราะว่าเจเขาอะเป็นหุ้นส่วนร้าน
คนมือนี้จริงๆ
เจ๊ไหนอะเจ๊
เจ
แล้วอ่ะ
ตองเหรออุ้ย
เนี่ยดู
แฟนจ่ายนะคะ
ใช่เหรอ
เป็นเป็นค่า
พี่แซมจ่ายเหรอ
เพราะว่า
พี่ตองเป็นหุ้นส่วนเหรอ
เขาถ่ายเราไปลงไง
เออ ค่าค่าตัว
อืม
ค่าตัว
ด้วยเนาะจริง
ไก่ย่างอร่อย
ดาราเยอะ
พี่ชนจ่ายให้แล้ว
อาหาร ไก่ย่างอร่อย
อาหารมื้อนี้เนี่ยห้าร้อยบาทจากพี่ชนนะครับ
แต่ขอบอกก่อนนะว่า คลิปไม่ได้สร้างรายได้
รายได้ยังไม่มานะ
อะไรยังมีไหม
เฮ้ยโอ้โหไปฮะ
คนไม่ช่วยกันปั่นวิวไงอยู่ตรงนี้นะเอาหมูย่างจ้าชิมก่อนเชฟ
นะครับ นี่ครับ เป็นคนที่กินยากที่สุดนะครับต้องมาให้ผม
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไก่ย่างอร่อย
รีวิวนะครับ ขอดูหน่อยนะ
ใช่ไหมเก็บไปแก้วหนึ่ง
นี่ครับจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
นี่จานใครอะ
อ๋อ หิวอะ
จานแก
ขอกินบ้างได้ไหม
ได้ครับ
ไหนๆก็มาแล้วรอก้อย
น้ำจิ้มหอยแครง
น้ำจิ้มหอยแครงจ้
อุ้ย
ออกกล้องแล้วเนี่ย
า
ไปด้านนู้นใครอะส่งส่งต่อส่งต่อ ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มหอยแครงพี่แซมด้วยใช่ไหม
แซ่บกินป่ะ อาสา
เก๊กฮวยจ้าเก๊กฮวยมี
แก้วเดียวได้ไหม
หนึ่งแก้วหนึ่งแก้วได้
ฟองเก๊กฮวยมีฟองจ้าเก๊ก
หนึ่งแก้วไม่มีจริง
หนึ่งแก้วมีจริงไหม อยาก อันนี้อะไรนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงหวานตับหวานเอาตรงนี้เลยตรงกลาง
เลยตับหวานพอสะดุ้ง จริงๆแล้วเป็นหุ้นส่วนอร่อย
ตับหวานน้องสนใจไหม
ขอถ่ายรูปหน่อยวะ
ได้
มันสวยมันสวยถ่ายรูปก่อน
ได้
ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มไม่ไม่อันนี้
กู
แกเป็นคนตลกอะ
แล้วในตำนาน
กูซ้อมมานานแล้วนะมึง
อ่าอันนี้นะเนี่ยก่อนเมนูชื่อว่าอะไรครับ
จอยจ้าเนี่ยจอยใส่ขมใส่ดีวัว
ก้อยดิบ ปึ้ง
คำโตโตเนี่ย
เฉียบ
โหเสียงแตกคือได้จังจังหวะมาก
หวานมาก ดีถึง
ตึง
เป็นอะไรกันเนี่ย
ตึง
ปึ้ง ดูลำบากดีอร่อย
ให้ความอร่อยติดกระโหลกอันนี้นะผลแล้วไม่เป็น
ไม่รู้หน้าอะไรด้วยขอชิมนะจ๊ะ แต่เก้ากับสิบอะดูดีอยู่นะ
รู้แต่ในตอนวันที่สิบหกได้ก็ดีนะเพราะตอนแรกสิบหกจะเต็มรถตอนเนี้ยตอน
มีธีมไหมครับ
อะไรอะ
ธีมอะไร มีธีมไหม
สุดาปาร์ตี้เหรอ
เออ
ใช่ครับ
ยังไม่คลอดเดี๋ยวแป๊บนึงขอให้มิถุนาผ่านไปก่อน
เออ ตอนนี้กินก้อยสุกค่ะ
โอเค จะได้ไป F เสื้อไง
เมื่อกี้ก็ดิบอันนี้ก็สุก
ก้อยสุกเราเรามาชิมก้อยสุกกันบ้างนะคะ
อื
เป็นไงบ้าง
ม
อืมอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวมีตีใหม่ของการนั่งกินส้มตำแบบ
เก็บไปทั่วเลยเหรอ
เจ๊คนนี้ไม่ได้ชื่อตองนะ
ต่อพี่ตอง
น้องรักพี่ตอง
ชื่อเติม เจ๊เติม
พี่ตองเป็นคนดึงมาเองเนี่ย
อะไรนะคะ
พี่ตองเป็นคนดึงมาเอง
นะครับ
กินข้าวเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่
อะไรนะ
อร่อยไหมครับ
ร้านโปรดผมเลยอ่ะ
แน่นมากตอนนี้แน่นมาก
ให้ได้บอกว่ารสชาติอาหาร
อร่อยมากครับ เอาไม่ถามละ
แนะนำปะ
แนะนำ
แนะนำนะครับสำหรับ
อันนี้เป็นรอบที่สามแล้วในช่วงอ่าครึ่งปีใช่ปะถือว่าครึ่งปีปะ
ความอร่อยระดับสิบกะโหลก
ไม่รู้
เออ
สิบกะโหลกเลยเหรอ
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆคือ
กะโหลกอ่ะ
โอ้
ทุกอย่างคือสดใหม่ ไก่ไก่ฮะ
พรุ่งนี้ชวนมาอีกปะ พรุ่งนี้ชวนมาอีกปะ
เดี๋ยวดูอารมณ์
อ่าตาตาเราอะตา
คือทำไมอะ คือถ้าสมมติว่าถามตอนอิ่มๆอะมันจะไม่ไงแต่ถ้าถามตอนหิวอะมันมาแน่นอน
ล็อกแรก อ๋อ อ๋อ
กินทุกวันก็ไม่ดี
อะ ปิดคลิปปิดคลิปความตั้งใจคือจะให้ปิดคลิป
เอาไงก็
แป๊บแป๊บเอาเอาเอา
ก็มากินก็มากินกัน แล้วก็ขอให้พี่ตองมีความสุขมากๆนะฮะ
อ๋อ
ก็ไปแวะหาพี่ตองได้นะฮะ ที่ซอยที่ยี่สิบสอง
เฮ้ยไม่บอกสิออกสื่อไม่ได้
ไม่บอกไม่บอกแต่แบบ ก็บอกว่าซอยยี่สิบสองไงเออพี่ตองเขาจะอยู่ตรงเสาไฟสักเสาไฟหนึ่งก็ไปหาพี่ตองกันได้นะฮะ
อ๋อ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม
อะไรอีกอะ
อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย
อย่าลืมกด subscribe ไปกับปื้มนะ
ปื้มกับ
เอ้าโผล่ผิดช่อง
เลว
อ่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปครับอ้าวไปแล้วเหรอ ครับไปกับปื้ม
ชัด เอาชัชเจอนี่ก่อน
ชัดเจอนี่นะฮะ
ไม่งั้นไม่จบ
ชัดเจอนี่ เจ๊แค่ตรงเนี้ยปิดนี้
บาย บาย
อะขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
อะฮะ
อีกแบบไม่
กูคนนี้ไม่อ้วนขนาดนี้
ได้ ไม่ไม่หน้าเขาเหมือนไง
อ้าวเขาเปิดแฟลชทำไมเขาเปิดแฟลชทำไม
บ๊ายบายพี่ตองเจอ
ได้
บ๊ายบายพี่ตอ
ยังเหลือเวลาอีก
เออเหลืออีกเหลืออีกไม่ได้ไม่นอน
สกายกำลังมีคนเดินไปเข้าห้องน้ น่ารักอ่ะมากันเยอะเลย
แล้วมองจะปิดคลิปได้ไง
ปิดเออปิดคลิป
ปิดคลิปปิดคลิปขอบคุณทุกคนที่มาส่งนะคะ ยังรัก LP ทุกคนเหมือนเดิม
ไม่มาส่งมาไม่พูดถึงไอ้นาง
นี่ อ๋อเมื่อกี้
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ LP อันนี้ชัชเจอนี่
อ๋อชัชเจอนี่ เป็นช่องเขาซะงั้น
บายบาย
เชิญเชิญทริปหน้านะ เชิญทริปหน้านะฮะ
เจอกันคลิปหน้านะคะโอเค
แขกรับเชิญบ๊ายบาย